คณะอนุกรรมาธิการด้านมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม วุฒิสภา จัดเสวนาวิชาการ แนวทางการอนุรักษ์และพัฒนาแหล่งโบราณสถานอย่างมีส่วนร่วมและยั่งยืน คณะอนุกรรมาธิการด้านมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมและประเพณี ในคณะกรรมาธิการการศาสนาคุณธรรมจริยธรรม ศิลปะและวัฒนธรรม วุฒิสภา จัดเสวนาวิชาการ เรื่องแนวทางการอนุรักษ์และพัฒนาแหล่งโบราณสถานอย่างมีส่วนร่วมและยั่งยืน โดยมีนางเอมออนศรีกงพานประธานคณะกรรมาธิการ เปิดการเสวนา นายวิวัฒน์รุ้งแก้ว รองประธานคณะกรรมาธิการและประธานคณะอนุกรรมาธิการ กล่าวรายงาน พร้อมด้วยหน่วยงานภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้แทนภาคประชาสังคม สถาบันวิชาการ สมาคมวิชาชีพ ประชาชนและสื่อมวลชน เข้าร่วมการเสวนา ณ อาคารรัฐสภาฝั่งวุฒิสภา นางเอมออนศรีกงพานประธานคณะกรรมาธิการการศาสนา คุณธรรมจริยธรรมศิลปะและวัฒนธรรม วุฒิสภา กล่าวว่าการเสวนาครั้งนี้ถือเป็นก้าวสำคัญในการเปิดพื้นที่สำหรับแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ มุมมองและข้อเสนอแนะจากภาคส่วนต่างๆ ซึ่งจะนำไปสู่การกำหนดแนวทางการดำเนินงานที่มีประสิทธิภาพ และเหมาะสมกับบริบทของสังคมไทยปัจจุบัน ในมิติของการอนุรักษ์และพัฒนาแหล่งโบราณสถาน จำเป็นต้องพิจารณาควบคู่กับการมีส่วนร่วมอย่างเป็นระบบจากทุกภาคส่วน โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ประเทศไทยกำลังก้าวสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน เพื่อจะได้สะท้อนปัญหาอุปสรรค ตลอดจนข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะเชิงนโยบาย นำไปสู่การผลักดันการอนุรักษ์และพัฒนาแหล่งโบราณสถานของประเทศให้เกิดประสิทธิภาพและยั่งยืน บนพื้นฐานของความเชื่อมโยงระหว่างนโยบายด้านวัฒนธรรมกับการมีส่วนร่วมของสังคมที่ตอบสนองต่อความต้องการของแต่ละพื้นที่อย่างเป็นรูปธรรม ภายในงานเสวนามีการบรรยายเรื่องการปรับปรุงกฎหมาย การอนุรักษ์และพัฒนาแหล่งโบราณสถาน โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ใยแก้ว ศิลรักษ์ที่ปรึกษาคณะอนุกรรมาธิการ อาจารย์ประจำคณะศิลปศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้า เจ้าคุณทหารลาดกระบัง จากนั้นเป็นการเสวนาวิชาการหัวข้อ การเสริมสร้างบทบาทของชุมชนและท้องถิ่นในการอนุรักษ์และพัฒนาโบราณสถานอย่างมีส่วนร่วมและยั่งยืน โดยวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิได้แก่ นายกิติพันธ์ พานสุวรรณ ที่ปรึกษากรมศิลปากร ด้านการบูรณะโบราณสถานและวิศวกรรม รองศาสตราจารย์วิมลรัตน์ อิสระธรรมนูญ อาจารย์ประจำคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นายวสุ โปสยานันท์ สถาปนิกเชี่ยวชาญ กรมศิลปากร และมีนายขวัญชัย แสนหิรัญ รองประธานคณะกรรมาธิการ พร้อมด้วยนางสาวอัชรพันธ์หอมรส กรรมาธิการและเลขานุการ เป็นวิทยากรดำเนินรายการ ในช่วงบ่ายเป็นการเสวนากลุ่มเพื่อรับฟังความคิดเห็น เรื่องการอนุรักษ์และพัฒนาแหล่งโบราณสถานอย่างมีส่วนร่วมและยั่งยืน จากผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย กลุ่มที่หนึ่ง ผู้แทนภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยมีนางสาวนวลนิด หงส์วิวัฒน์ รองประธานคณะกรรมาธิการเป็นประธานกลุ่ม สำหรับกลุ่มที่สอง ผู้แทนภาคประชาสังคม สถาบันวิชาการ สมาคมวิชาชีพ ภาคเอกชน ชุมชน และประชาชน โดยมีนางเบญจมาศ อภัยทอง กรรมาธิการและที่ปรึกษาเป็นประธานกลุ่ม โดยมีประเด็นข้อคำถามได้แก่ บทบาทหน่วยงานภาคีเครือข่าย ในการมีส่วนร่วมอนุรักษ์และพัฒนาแหล่งโบราณสถานในช่วงที่ผ่านมา พบสภาพปัญหาอุปสรรคหรือข้อจำกัดในการเข้าไปมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และพัฒนาแหล่งโบราณสถานหรือไม่อย่างไร มีข้อเสนอแนะในการส่งเสริมบทบาทการมีส่วนร่วมของชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และภาคส่วนอื่นๆ อย่างไร และในอนาคตมีความพร้อมในการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และพัฒนาแหล่งโบราณสถานอย่างไร เพื่อให้การอนุรักษ์และพัฒนาแหล่งโบราณสถานของไทยอยู่บนฐานของการมีส่วนร่วม ช่วยสร้างประโยชน์ให้กับทุกฝ่ายและเกิดความยั่งยืนได้อย่างแท้จริง
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ YouTube ช่อง Senate Channel ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณผู้ชมจะไม่พลาดรับชมคลิปวิดีโออื่นที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ